สวัสดีค่ะ พี่น้องป้าดสะอ่อนเฮ็ดน้ำทิพย์บ่จ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้เฮ็ดอีหยังนี่
เห็ดระโงกค่ะ
เฮ็ดละโงกป้า
น้องไส้ไปหามาไว้ให้
ด ห่วยผู้ใดคืองามแท้สวัสดีค่ะ คุณแม่คนสวย
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาพี่น้องมื้อนี้
อันนี้น้องไส้เด้อค่ะเด้อไปหามาไว้ให้หลาน
จ้ะอันนี้หน้า หน้าไปไปหามาให้ว่าอั่นพี่น้องเพิ่นขอมาอยากกันอยากกินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฮ็ดให้อีนางทิพย์เฮ็ดเด้อว่าซั่นว่า
อืม
ห่วยหน้าได้ยินจังซั่นหน้าก็เลยขี่จักรยานเข้าป่าพี่น้องมึงดูปั่นปั่นไปปลูกเอาเข้าป่าบ่ได้ก็ได้บาดนั้นจ้ะพุ่นน่ะโอ้ยสะอ่อนหลายมึงเนี่ยเบิ่งที่สิจับให้เบิ่งพี่น้องมันสิหักบ่ล่ะ
บ่บ่
ป๊า
ขาใหญ่คือขาผู้ถืออยู่ดอก
ดพี่น้องเบิ่ง ใหญ่กว่าไหนอะทุน มาจ้ะพี่น้องจ้ะอันจังสีเฮาก็บ่ต้องตัดเนาะ
อันมันน้อย
แม่น อันน้อยน้อย
มันน้อยๆ
ก็บ่ตัด ตีหมกลูก
<laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้อง
มักหลายทรงนี้
มักหลาย
มักหลายหมกลูกแนวอื่นบ่มักดอก
อันนี้เฮาก็ตัดออกสิเนาะ
มักดอกเห็ด
แม่นบ่
ค่ะตัวนั้น
อือเฮีย
จ้า
นะคะ
มักดอกเห็ดซื่อๆดอก
ตัวนั้นนะคะ
เอาไปล้าง มักดอกเห็ด
ว่ามันหมกลูกอะนะ
ป๊าดพี่น้องจ้าเป็นตะกัดกวบกวบดีเนาะ
อื มแซ่บคัก
ปะโธ่
ว้าว
เมื่อวานวันอาทิตย์เจ้าเฮ็ดเลาก็ไป
มีแต่งามๆบ่
อืมตะคั่นเนี่ยคือได้กินเห็ดระโงกแท้เนาะปีนี้
ป๊าดแต่บ่มีหน้าบ่ได้กินเด้อนี่
อืม
ไปซื้อเขาก็แพงพี่น้องโลละสามร้อยจ้ะ เดี๋ยวขออยาก เฮ็ดอันเฮ็ดกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าเรียบร้อยเอาไปล้างจ้ะพี่น้อง
ไปละเอาไปเลยลูกล้างแล้วเรียบร้อยแล้วเอา
จ้าไปล้าง จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้าเครื่องหน้ากะเตรียมไว้ให้แล้วจ้ะ ใส่บักอื้อแล้วก็ยอดอีหยังนี่แม่ยอดบักบวบบักอื้อบ่
ยอดบักบวบ
พุ่นน่ะจ้ะ อีหยังนี่
ใบผักบุ้ง
ใบผักบุ้งใส่น้ำมันบ่
จักเพิ่น
อืมมันบ่เคยเห็นบ่เคยกิน อันนี้หน้าเพิ่นเตรียมมาให้แล้วเด้อจ้ะพี่น้องตอนนี้ที่อยู่บ้านน้าจ้ะอันนี้ก็เอาหน่อไม้ใส่น้ำยานางยองดีๆจ้ะพี่น้องพุ่นน้ำให้มันเป็นเหนียวๆหัวตัวนี่จ้ะโอ้เคี้ยวดีปานหยังจ้ะพี่น้องจ้ะ มามามาไปแกงกันเฮามาจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่ง ข้างหม้อแล้วเด้อจ้ะพี่น้องพุ่นหม้อบักใหญ่หนึงจ้ะ อันนี้ก็ตำเครื่องแล้วเด้อจ้ะมีมักพริกอ่าตะไคร้หอมแดงจ้ะพี่น้อง ใส่เลย หน้าเป็นผู้แต่งเครื่องไว้ให้เด้อจ้ะนี่ โทรนำสามรอบน้ำหน้าและเมื่อทานสามถุงปุ๋ยแล้วซะ ใส่น้ำใหม่อีหยังนี่บ่
เหลือหน่อฮวกมึงดูพี่น้องเอ้ยก็หน่อใหญ่รุ่นใหญ่เหลือหน่อผู้ขาหน่อไม้ผู้ขา
พี่น้องเบิ่ง <laughs> นอผู้ขาใหญ่หลายแต่นอไม่ โอ้ยเนาะ
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
แต่ว่าแต่ในสวนเนี่ยจ้ะพี่น้อง
หน่อใหญ่หลาย
อืม ปรุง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 
เอาปลาเอาปลาร้าใส่ก่อน
ปลาใส่ก่อนบ่
อืม
สูตรไปสูตรมันเนาะ <laughs> นี่ก็ปลาร้าอีนางทิพย์ด้วยจ้ะนี่แต่ว่าเอามากรองใส่อันนี้
สิอีกเออพอละ
อย่ามันกินไอหลาย
ใส่ผงชูรสจ้ะ โอ้ยหูใส่แม่นหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
น่าน่าย่านได้นัวหลายบ่
อย่าไหนนัวหลาย
อืม
เอาบักอื้อลงก่อน
อืม
เอาบักอื้อลงแล้วก็เอาเห็ดลงพร้อมกัน
มีหอดผู้กำกับเด้พี่น้องจ้ะ
จ้าบักอื้อกับเห็ดมันสิได้สุกพร้อมกัน
โปะแล้วก็ปรุงขึ้น
อืม
เครื่องซุมนี้ได้ซื้อบ่นี่
บ่ได้ซื้อยักอย่างค่ะ
แม่นบ่
จ้าของปลูกเองหมดค่ะ
ปาดพี่น้องเบิ่ง
ดอกบักอื้อกับดอกบักอื้อเฮ็ดข้างอยู่หน้าบ้าน
อืมมา
บักบวบก็อยู่คูสระผักบุ้งก็อยู่คูสระ
แซ่บนัว มาบ้านเฮาบ่ได้ซื้อหรอกจ้ะพี่น้อง
ผักบวบอยู่พุ่นมีแต่ยอดใหญ่
โอ้ย
คือกัน
ว่าแม่นมันหม้อน้อยโพดบ่นี่
บ่ว่าน้อยเดี๋ยวมันก็ยุบ
มันยุบเองเนาะมันนี่แม่นบ่
เน้นเน้นเน้นลงแล้วมันก็ยุบ
อ๋อเนียนบ่มันสิบ่อั่นอย่ามันเละ
จ้า มันไม่เละหรอกค่ะ
อืม
ต้องทำแบบนี้
ทิพแกงที่บ่เคยอั่นที่บ่เคยอั่นแกงใส่นี่จักเทื่อเด้พี่น้องที่แกงใส่แต่หน่อไม้กับอันเห็ดทั่วไปอันไหมแต่บ่แม่นเห็ดอันนี้
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแกงสุมซั่ว
แม่นบ่แกงเปอะ
แกง อืมแกงบ้านๆแกงแบบบ้านนอกบ้านนอก
อืม
มีเห็ดมีผักมีหมี่ใส่
อืม
อันนี้เว้าโตดพี่น้องเอ้ยเว้าโตดมีแต่ผักบ่มีหมี่ว่าซั่นเอื้อยใหญ่ว่า
อิหยังกะ อืม อืม
น้องก็เลยว่าโอ๊ยเว้าโตด
โหโตด
ใส่ผักใส่หมี่ว่าซั่น
พี่น้องเลยสิถามว่าอยู่ไสล่ะมี
<laughs> เอื้อยเว้าแล้วมีแต่ผักบ่มีหมี่ว่าซั่นเอื้อยว่า
อืมปาดจะแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องจ้าพุ่นน่ะเฮ็ดเน้นๆเลยพุ่นโอ้ยสะอ่อนหลาย
เฮ็ดก็เฮ็ดบ้านเราโคกบ้านเราแฮ่งแกงแซ่บแกงนัว
แม่น จ้านะใส่ข้าวโพดบัดนี้พี่น้อง
โอ้ยใส่ข้าวโพด
ปาดใส่หอดข้าวโพด
อืมข้าวโพดข้าวโพดแซ
ข้าวโพดเฮ็ดให้มัน่น้ำเหนียวบ่แทนข้าวเบื่อบ่
บ แทนข้าวเบื่อเวลาเราซดไปมันก็สิได้กินไปนำ
อ๋อ โอ้ยความรู้ใหม่อีกแล้วพี่น้องที่บ่เคยรู้จักเด้นี่สุดยอดเลยใส่หอดข้าวโพดป่ะ
นางไก่ไม่
มาจ้ะพี่น้องจ้าใส่ผักจ้ะบัดนี้บาดสุดท้ายเนาะขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักนะคะยอดบวบผักผักบุ้ง
บักฟักอื้อ
ยอดเออ
ดอกบักอื้อ
อีถือกินแบบกินมากหลาย
มะขาสิ
มาเด้อจ้ามากินน้ำกันจ้าพี่น้องหมอใหญ่หลายพุ่น
ที่ลงมาดีดาพัก
นี่โอ้ยย่านแห่งย่านอันเตาขวม
ที่พักลง บ่มักใส่แก๊สไหม
อืมใส่อันนี้แล้วมันจังหอมเนาะจ้ะ
ทางเลยก็อีกแล้ว
มาพี่น้องจ้า
เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแดเบิ่งแดเบิ่งแดเด้อ
มากินน้ำกันเด้อบาทนี่
มีเรื่องเห็ดหลองนำแด
ใส่ถาดนี่แหละพี่น้องจังได้กิน ทุกหูทุกคนเนาะ
มีเห็ดปวกนำแด มีทุกเห็ดแหละพี่น้องเอ้ย
หมอบักไงนึงพี่น้องจ้า
พี่น้องอยากกินก็เชิญมาเด้อค่ะ
จ้า เพื่อนพี่น้องมากินพี่น้องหลายคนเลยอยากกินนี่ มาเด้อนักเรียนทุกคนเข้าชั้นเรียนกันนะคะ คุณครูทำให้กินแล้วมากินกับคุณครูเด้อบาดนี่ มาจ้าพี่น้องสวัสดีอีกรอบจ้ะ
สวัสดีค่ะ
มา มามามากินน้ำกันพี่น้องโอ้ย
ไม่ได้ เสร็จแล้วบาทนี่มาพี่น้องเป็นตาแซ่บคัก
ห่อนเด้อใหญ่ระวังเด้อเจ้า
ลวกปากเลยสิ
อืม
ลวกปากก็จะพูดไปใส่ลูกสาวหลานเลย ใบไม้ยุบตัวนี้
บอกได้เลยว่าสุดยอดอีหลีพี่น้องนี่แหละเพิ่นว่าแกงเปอะ
โอ้ยแซ่บคัก แซ่บคักแซ่บแน่นี่ละปรารถนา
อืม อืม
อืมจ้ามาแซ่บกว่าเดียวเนี่ย
ขาเห็ดมันกรุบกรุบกรุบ อืม หวานเนาะ
หวานนะ
หวานฟักทอง หวานผักหวานหน่อไม้หน่อไม้มันเอามาใหม่ๆนะแม่
อันนี้จะสดๆหมด
อืม อืม
บ่ได้ค้างคืนจักอย่างเลยค่ะ
ว่ะอ๋อแก้ว
อันนี้ ค้างคืนแต่แก้วนี่แหละติพี่น้อง
มา น้ำมันนำอืม
เป็นห้าแม่บ่
อืม มาจากกินน้ำกันบัดนี้ มันสิสดเล่นๆมันสิบ่ได้เล่นได้บัด
ใส่เขาวันนี้ติ
กินรสกินรส ไปต้องกินกระเด็นน้องที่บ้าน จังจกถึงกันเออ เอา นี่แก้วนี่แซ่บหลายแก้วอันแก้วหมกเรียนของวันนี่พี่นิก
เสร็จแล้ว
พี่นิกพี่นิกถามอยู่ว่าเฮ็ดจังไดนี่ทางกาฬสินธุ์บ่มี
บ่
เนาะ
แล้วคันนี้คันได้บักพริกแม่มาเมื่อคืนนี่แฮงสิคัก แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม อืม
ระบายครับ
แซ่บ
สุดยอดสุดยอด บ่มีแนวคือพี่น้อง
อืม น้องจ๋ามา คุย
หลายปีดีรักเราบ่ได้กิน
เนาะ
จัง
เฮาอยู่ไกลอยู่ซื่อเฮาบ่ค่อยเฮ็ด เฮาบ่ค่อยเฮ็ดแกงหน่อไม้
ข้าแต่ท่าฝนดำนา ยามเห็ดออกฝนผันตก คาดำนา
บ่ได้ไปเก็บนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ได้กินอยู่
น่ะ บ้านอยู่ข้างหลังจ้ะ น่ะน้องแม่น้องผู้ชายขี่จักรยานเข้าไปในป่าว่านเนี่ย อันนี้เอามามื้อเช้าบ่
มามื้อเช้า
มื้อเช้าพี่น้องว่านก็ไปนะว่านก็ได้มาอีก
นางก็แกง
หมู่บ้านนี่ พอดีจะอยู่นั่งอยู่นี่บ่เราขี่รถไป มื้อเดียวได้เลยมาแต่ดอกมันสิละสิบกว่าดอกเราว่าสิเอามาให้เจ้าเจ้าไปก่อน
แล้วก็ได้ไปให้อีกบ่มื้อนี่
อืมมื้อนี้เราได้ไปให้อีกแม่นได้ง่ายกว่าเก่า
มันได้ไงกว่าเก่า แบบ
อ่ะเป็นละโงกส่งหอมเนาะ
มันใหม่มันกรุบกรับกรุบกรับดีไหม
อยากกินเส้นมันรวยหลาย
อืม
อืม
เฮ็ดเผ็ดกับแจ่วบัดนี้
อืม
ก็มีแต่แนวร้อนๆบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ให้อยู่อากาศมันครึ้มเนาะมันบ่ร้อน แซ่บ
อากาศฝนตกกินร้อนร้อน ยามร้อนกินเย็นเย็น
นี่แหละพี่น้อง หากินแบบนี้อนาคตทิพย์ใส่นี่ล่ะจ้ะ
อืมขอกินฟักทองก่อนเนาะ
อ้วน เป็นยาผมได้นี่เนาะ
ยานางเป็นยาหน่อไม้หน่อไม้ของร้อนยานางเป็นของเย็น แกงหน่อไม้กับตำแจ่วมันเข้ากันแล้ว
อืม
อืมฟักทองมันมัน มันทั้งหวานพี่น้องเอ้ยเบิ่งได้พุ่นน่ะ
แซ่บ
แซ่บหลาย
ทานลงเด้อมากิน
อืม
แกงหน่อไม้ใส่ฟักทอง อ้อมมื้อนี้แล้วมักใส่
อืม
มัก
ถ้าลงแล้วมักของยาวๆของลาวๆเนาะ ยาวๆได้ โอ้ยเว้าก็บ่เถือ
เด็กหญิงแขกทำไมพูดลามกจัง
บ่แม่นว่าสิว่าลาวๆแล้วมันน่ะเป็นยาวๆ <laughs> อืมผักบุ้งก็แซ่บเด้อ
หวานดีเนาะ
ผักบุ้งแก้ตา
อืม หน่อไม้ก็หน่อไม้บ่ซอยตอนบางพี่น้องซอยตอนแบบนี้ค่อยแซ่บ
อืม
อืม เหลือเกือบเต็มหม้ออยู่พี่น้อง
อันนี้เห็ดปวกด้วยค่ะ
อืม ถ้าอยู่ไหนแมงวันบ่ค่อยมีเนาะ
อืมทุกมื้อบ่มีแล้วนี่มันหัวก็มีมามื้อนี่
มันฝนตกเลย ฝนตกบ่ค่อยมี อืมแซ่บว่าสิกินได้บ่หลายอีกพี่น้องเอ้ย
ช่วย
กินก๋วยเตี๋ยวพิเศษมากเนาะมั้งค่ะ อืม
ต้นตาเขาพอดีกับว่ามันถุงหน่อไม้
เฮ็ดบ่ค่ะ
เขาคือบ่ได้เฒ่าตาเขาคือบ่ดี
อืม อืมปลาจิ้มเผาได้
อืม
บ่เดียวบ่เห็นจ้ะพี่น้อง พี่น้องก็บ่บอกเว้ยก็สิว่าตัวสายติบเขาสายติบเขาก็สิว่า อืมหวาน
อืม ลุงหนุ่มบ่ได้มากินนำ
อืม มาซักผิว
อืมซักคิ้วซักตา
แม่น้องดอมซักคิ้วอยู่ลูกค้ามาจากทางขอนแก่นพุ่นล่ะจ้ะ
อืม อืม
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าอยู่มาเมืองไทยสิมาใช้บริการ
บ่
เป็นตาซักเด้พี่น้องจ้าทางอื่นน่ะแปดเก้าพัน เนี่ยที่ไปซักมานำมัน อยู่กรุงเทพอะล่ะ ทำนองอันน้องไผ่ต้นหอม แปดเก้าพัน มาบ้านหันไปยำได้เทื่อนึงที่พันละไปอยู่มีเวลาไป แปดเก้าพันผุนไว้เนาะเสียดายเงิน เสียดายสิทธิ์นะต้องไปใส่สิทธิ์ก่อน อืมมันหวานไปหมดหวานข้าวโพด
อืม เขาเผื่อกันเหนียวแซ่บเนาะ
ขอโทษได้หลายจ้ะพี่น้องสายเขาผ่านลงโทรมา
เข้าไป อืม
อืม อืม ออกก่อน
เฮ็ดดี
เฮ็ดเฮ็ดดิน
แม่น อย่างหอม
อืม สะใจแล้วจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้กะ แซ่บกันช่วงของเรียนเด้อจ้ะ
ครับ
มาตามคำขอคือเก่าคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องคะบอกให้เฮ็ดแกงหน่อไม้ก็เลยมาเฮ็ดก็บ่มีหน้าเตรียมของมาให้กับหน้าเบ่งเก็บเฮ็ดให้จ้ะพี่น้องจ้า โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะทุกกำลังใจจ้ะพี่น้องคะไว้พอกันคลิปหน้าจ้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย